สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านมังงะเรื่องการกลับมาแก้แค้นของภรรยาขี้แพ้ของผม ตอนที่ สิบสอง แปลโดยเพจอลิมังงะสบายๆนะคะไปอ่านกันเลย เอ๊ะแล้วมีอีกคนมีคนนึงบอกว่า ช่อง เราเราอ่านติดขัดไปหน่อย เพราะฉะนั้นเราจะพยายามให้อ่านไม่ติดติดขัดขัดก็แล้วกันนะคะ ไม่ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องที่คุณช่วยอาหนัวไว้ ผมยังไม่ได้ขอบคุณคุณเลย วันนี้ก็พาคุณเข้ามาเดือดร้อนด้วยอีก ผมขอโทษจริงๆครับ คุณกู้คะปกติชีวิตของฉันมันก็เลวร้ายแบบนี้อยู่แล้วล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ต้องมีเรื่องอื่นอยู่ดี นี่มันคือชีวิตของฉัน มันถูกลิขิตไว้ตั้งแต่วันที่ฉันเกิดมาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไร จะเกิดเรื่องอะไรขึ้น กับฉัน มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับใครทั้งนั้น คุณไม่ต้องขอโทษฉันหรอกนะคะ ไม่ใช่หรอก จะคุณจางโชคชะตาน่ะ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หรือคุณจะยอมปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จะอดทนอดกลั้นแบบนี้ต่อไป อย่างนั้นหรอ คุณกู้คะสำหรับคนอื่นแล้วไม่รู้ แต่สำหรับฉันบางทีทั้งชีวิตก็อาจจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย เกิดมาเป็นลูกคนแรกของตระกูลของ ของตระกูลจาง บทชีวิตของเธอได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ คุณกู้ที่ช่วยฉันไว้ ฉันจะต้องกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ จางยู่รอเดี๋ยวก่อนครับ ให้ผมไปส่งคุณนะ มีผมอยู่ มีผมอยู่ในตระกูลจาง จะไม่รังแกคุณแน่ คุณพ่อกำลังทำเรื่องไม่ดีกับพี่จางอยู่ กระต่ายน้อยห้ามดูนะ เอาโทรศัพท์มาให้ผม ไม่ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เอามา ตอนนี้สถานการณ์ของฉันยังไม่ชัดเจนเลย ผมบันทึกเบอร์ของผมไว้แล้ว หากคุณมีอะไรก็โทรมาหาผมได้ตลอดเวลา ขอบคุณค่ะ คุณกู้ช่วยฉันมาตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ฉันยังไม่รู้จักชื่อจริงของเขาเลยสักที ขอบขอขอโทษที่หนู ขอโทษค่ะที่หนูกลับดึกขนาดนี้ ตกลงแกรู้จักเวลาบ้างไหมฮะ วันวันไม่ไม่ไปทำงาน แล้วยังทำตัวเหลวไหล กลับบ้านดึกดื่นอีก หนูขอโทษนะคะ หนูกลับดึก คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษ คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษ คิดว่าเสียงผู้หญิงเมื่อกี้ บายบาย คลิปนี้ขอจบนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เพจผู้แปล อาลิมังงะสบายสบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายคือจุ๊บๆคือเมื่อคืนเขาเพจผู้แปลเขาลงเรื่องตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ ทุกคนแต่ว่าเราไม่เห็นไงคะ บ๊ายบาย เจอไปเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เอาไปเลยนะคะ แล้วแค่จะแก้ตัวในการอ่านเรื่องนะ ที่เขาคอมเมนต์คือเรื่องนี้ตอนที่ศูนย์นะคะ ไปอ่าน ฉันชื่อเสี่ยวเจียวมู่เป็นแบกเกอร์การ์ตูนที่ไม่เป็นนิยม ฉันก็แค่ถูกยิงตายตอนสอบสัมภาษณ์ ตั้งแต่เล่นเกมนี้ทั้งตัวฉันมันก็เต็มไปด้วยกลิ่นอายความรักที่พุ่งกระจายออกมาจากภายในดูสิดูสิขนาดผิวของฉันยังสวยเปล่งปลั่งมากขนาดนี้เลย ไอ้เกมงี่เง่าเห็นสุนัขเห็บสุนัขแบบนี้ มัน มันล้าสมัยและซ้ำซากเป็นที่สุด ถ้าไม่ใช่เพราะบริษัทพวกแกกวาดซื้อเกมของบริษัทอื่นมาหมด ฉันก็คงไม่มาสมัครงานที่นี่หรอกโว้ย บริษัท บริษัทพวกคุณเจ๋งสุดๆไปเลย แกวงเกมรักโอโตเมะปัญญาอ่อน มาหาว่าฉันไม่เข้าใจเกมรักงั้นเหรอ เกม เกมกระจอกปัญญาอ่อนแบบนี้ ฉันปิดตาเล่นก็ยัง ก็ยังผ่านเลย ทำไมถึงทะลุมิติมาอยู่ในเกมปัญญาอ่อนได้อะ นี่ อีกทั้งยังมีนกที่เรียกตัวเองว่าคิวบัสยืนกลาง ยืนการจะให้ฉันผ่านด่านไปให้ได้อีก ยินดีด้วยคุณได้เข้าสู่ระบบที่โปรดปรานของเราพี่ใหญ่ คุณจะได้เป็นนางเอก ซูอิง อิงอิง ฉันแค่ต้องการสร้างกิจกรรม ใครจะไปอยาก โจมตีคนกระดากระดาก แปลกประหลาดกันล่ะ มอเตอร์ไซค์หมาป่าน้อย เทียนเฮาเพศชายอายุ ยี่สิบสาม ปี คุณชายตระกูลเศรษฐี นักแข่งรถมืออาชีพหมาป่าน้อย ของซูอิงอิง คุณหมอคนหล่อแสนอบอุ่น อิงอิงอนาคตของคุณจะมีผมคอยดูแล แล้วก็ยังมีประธานจอมเผด็จการทำให้คนหายใจไม่ออกเป็นที่สุดอีกด้วย แต่ก็ยัง แต่ถึงยังไง เขามันจะเมินเฉยต่อฉันเสมอ หลีกเลี่ยงฉันออกไป รังเกียจฉัน ตื่นแล้วก็ก็ไปเอง ประธานจอมเผด็จการบ้าบออะไรน่ารังเกียจที่สุด ประธานจอมเผด็จการคนนี้ ไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่นะ มาเป็นกำลังให้หญิงหญิงของเรากันเถอะ ของเราด้วยนะครับ จบ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนเตือนด้วยค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆที่คลิปไหนที่คลิปนี้อยากเพราะเราอ่านสองเรื่องนะจ๊ะแต่เราจะเขียนแค่อ่านการกลับมาแก้แค้นของนิยายของผมนะ